ดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับเมื่อนี้พ่อใจดีนะครับเนาะพาไปตามแนวทาง ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับเนาะ ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาของเมื่อคืนนี้ก็แสดงว่าหลุดพี่น้องนะครับพ่อใจดีหลุด นะครับหลุด แนวทางก็ออกจากตัวเก่าพี่น้องเอ้ยบางหันก็สี่ เอ่อบางหันก็หกสี่เจ็ดพี่น้อง งวดวันศุกร์มันหันหกสี่เจ็ดเนาะ นะครับวันจันทร์ก็ยังมาออกสี่เจ็ดหกมันก็บ่ถูกแล้วเอาแต่ตัวเก่าไว้พี่น้องเลย นะครับ แนวทางพ่อใจดีมันเป็นแนวทางเดินเนาะบ่แม่นแนวทางสูตรอยู่เนาะมันเป็นสูตรเดินเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง ลาวพัฒนาคือเก่าพี่น้องนะครับเนาะ ไปตามแนวทางลาวพัฒนาคือเก่าพี่น้องนะครับมันสิเป็นจังไดพี่น้อง จะมาเบิ่งมาพิจารณากันนะครับ ว่าแนวทางสิเข้าหรือสิหลุดนะครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็หลุดพี่น้องเนาะ หลุดคักหลุดแน่หลุดจนบ่มีอิหยังบ่ยั่งเลยพี่น้อง มาตามต่อกันไหมพี่น้องนะครับขอสิเอาอยู่ตัวเก่าให้เขาเอาอยู่ซะ นะ เฮ็ดจังไดล่ะ มัน เขาอยากเอาอยู่เนาะเฮ็ดจังได งวดประจำวันที่สิบเก้าบ่ สิบเก้านี่เนาะพี่น้อง วันที่สิบเก้าเนาะ วันที่สิบเก้านะครับกพ หกแปด ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาพ่อใจดี ครับเอา จะสิหลุดแต่สิตันแท้ สิบ่เดินจะเครืออยู่บ่ นะครับ เจ้าสิเอาไว้แต่ตัวเก่านี่บ่หรือจังใดเอาเจ้าก็วัดใจกัน นะครับ ว่าไทยเก่งแล้วเจ้าก็ยังมาเก่งกว่าไทย รัฐบาลไทยก็เก่งเกินวิ่งลูด ข่อยก็สิสู้เจ้าไปจังสิละ วิ่งลูดบนล่าง วิ่งรูดบนล่างนะครับ แปด กับเก้า มา ข่อยก็สิไปยังสิละตามภาษาข่อยนี่ละ สูตรข่อย วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งรูดบนล่างแปดกับเก้าพี่น้อง นะครับก็เสียไว้จะโตเก้าไก่เขาไว้ สูตรพ่อใจดีเป็นสูตรเดินว่าเป็นสูตรอยู่พี่น้อง นะครับเนาะ เขาเสียไว้ตัวเก้าไก่เข้าไว้ เขาเสียจังใดไก่เขาเฮ็ดเฮาก็ไปตามสูตรของเฮา นะครับ แนวทาง งวดประจำวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ออกหก สี่เจ็ด วันจันทร์มาออกที่สี่เจ็ดหกโอ้ยมันก็สามตัวโพดสลับกันซื่อๆอยู่ไหม นะครับ มันก็โพด นะ คันว่าสองตัวอยู่สี่หก โอ้ย นี่มาหกหนึ่งกับสี่หนึ่งคือเก่าเปลี่ยนตัวทีละตัวสับกวางสับข้าวกัน นะพี่น้อง มันก็บอกบ่ถือบอกบ่ออกแล้วเป็นแนวนั้นนะ เอาอย่างไรก็ตามต่อพี่น้องตามต่อ จะไปซีเรียสมัน มาจับคู่นี่พ่อใจดีจับคู่ให้นี่นะครับ จับคู่ นะครับแปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดห้านี่ มันบ่เดินกะบ่ให้มันเดิน นะครับเขาอยากเอาอยู่จังใดก็ปล่อยตามยถากรรมเขาเขาก็ไปตามสูตรเขานี่ล่ะ ไปตามสูตรเขา นะ เป็นจังใดก็มันเป็นหลุดก็คือหลุดเข่าก็คือเข่าพี่น้องบ่ได้ไปซีเรียสบ่ได้ไปลำไร นะครับ แต่ว่าอย่าผ่านมาทางพ่อใจดีแล้วสิบอกให้ นะครับอย่าผ่านมาเด้อ อย่าเข้ามาเข้ามาหนักเต็มเต็มพี่น้อง ครับ ชุดที่สอง เก้าศูนย์ เก้าสอง สามงวดกับสามงวดสี่กับหกเดี๋ยวบนนี้ไปใส่จักเทื่อเว้ย อยู่ตายแต่อันเก่าคนบ่ไปใส่จักเทื่อ มันก็โพด สิกล้าอยู่ไว้อยู่บ่หรือยังไงต่อไปเนี่ย ลองเบิ่ง ลองเบิ่งลองเบิ่ง อ้าว ไปไปเขียนห้าแปดแต่ละ โอ้ยเก้าห้าก็บ่เก้าห้าเนาะ นี่ล่ะเอา ใส่ไปรถ ไปบอกเขียนผิด บ่ต้องขา มันละ โอ้ยเนาะ นี่บ่ห้าแปดแปดห้าซะบ่ล่ะ บ่ทันได้ไปไปก่อนแล้ว โอ้ย มือก็ได้บ่ทันได้ไปไปก่อนแล้วอื้อก็สร้างมันเถอะ อยากไปก็มันไป เขียนพลาดเลยดิ พี่น้องครับวัน ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกแปดพี่น้องลาวพัฒนาพ่อใจดีได้พี่น้องเด้อ นะครับ ถ้าผู้ใดยัง อ่ามั่นใจไว้ใจพ่อใจดี ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปพี่น้องนะครับถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปเด้อบ่ต้องกดบ่ต้องหยังพี่น้องพ่อใจดีบ่ต้องการต้องการแต่คนที่จริงใจใจใหญ่ใจสูงเท่านั้นพี่น้องนะครับ แนวทางหลุดก็คือหลุดครับเข้าก็คือเข้า แนวทางบ่มีผู้ใดดอกสิว่าเข้าตลอด พี่น้องมันก็มีแนวทางมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เราต้องการคนใจใหญ่ เลือดนักสู้ ที่บ่ ที่บ่ไอ้ยังอะ ที่เข้าใจเนาะแนวทางต่างๆนะครับหลุดคือหลุดเข่าคือเข่าเนาะ มันก็ธรรมดามันก็มีมือเข่ามือหลุดคือยังมือออกมือบ่ออกเลขก็ได้ แนวทางก็ได้พี่น้องนะครับเนาะ เอาพี่น้องก็บ่บ่อะไรใหญ่ห้างพี่น้องนะครับเนาะเอาขอให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ นะครับผู้ใดมั่นใจพ่อใจดีกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะเป็นกำลังใจพ่อใจดีนำจะได้สู่ไปนำกันต่อไปพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องสวัสดีครับ